สวัสดีค่ะ ชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณนะคะ เปิดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มกันอีกทีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาววันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดคุณจะมีความรักเข้ามานะ ความรักใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาสนใจคุณนะคะ จะเป็นคนที่เขาจริงใจกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณมากๆเลย แล้วก็ให้ความสนใจคุณมาก บางท่านบางคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ สำหรับชาววันเสาร์ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะ ความสัมพันธ์เหมือนมีการคุยกันบ้าง นิ่งกันไปบ้างนะคะ แล้วก็มีการรอคอยอยู่ในนั้นด้วย ขึ้นไพ่เจ็ดไม้เนี่ย นกมองว่าคนคนนี้ถ้าเขาเงียบไปนิ่งไปช่วงก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเขาจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านการเดินทาง การท่องเที่ยว ก็ได้ด้วย หรือว่าคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็เจอกับคนคนนี้ หรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แปลกใหม่สำหรับคุณก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้างชาววันเสาร์ ตำแหน่งในจิตใจของคุณเนี่ย จริงๆชาววันเสาร์ยังกลัวในเรื่องของ ความเสียใจความผิดหวัง อ่า เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อ่า ไม่ว่าที่ผ่านมาหรือว่าในตอนนี้คุณก็ยังมีความรู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้หรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้เสี่ยงเกินไปไหมนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ เอ่อ โลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่รักความสงบ ชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอก็ได้เนาะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะ ขึ้นไพ่สามดาบค่ะ อืม อาจจะมีคนเข้ามาง้อ เข้ามาง้อขอโอกาสจากคุณได้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนที่มีคนเก่าๆ แล้วก็เคยห่างหายจากคุณไป จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เคยทำให้คุณเสียใจแหละนะ ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ย แต่ถ้าเขาเคยคบซ้อนหรือทำให้คุณเจ็บหนักในเรื่องของความรักมาคนเก่าคนนี้ นกมองว่าชาววันเสาร์ไม่ ไม่ให้โอกาสนะ อืม เหมือนคุณก็ให้อภัยปลดปล่อยเขาไป แล้วคุณ เลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ เนาะ ประมาณนั้น จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้าง ชาววันเสาร์ มีพลังงานของชาวธนูนะคะ คุณจะเจอกับความรักครั้งใหม่นะ ถ้าเขาเป็นความรักครั้งใหม่เนี่ย นกมองว่า มีการได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็อาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน หรือว่า ถ้าคุณเริ่มต้นคุยกันในอนาคตมีโอกาสได้นัดมาเจอกันนะ เหมือนเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณก็ได้นะ อืม แปดถ้วย อย่างที่บอกว่าคนที่เคยห่างหายจากชีวิตคุณไปอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ คุณยังรัก แล้วก็ไม่ได้เคยทำร้ายจิตใจ กันและกันเลย หรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องห่างกันไปในอดีต สถานการณ์อะไรบางอย่างที่ยังไม่พร้อมนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะทำให้คุณและเขาไม่ได้สานต่อ ความสัมพันธ์นี้เนาะ ในในช่วงที่ผ่านมา คนคนนี้อาจจะกลับเข้ามาเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของคุณได้นะคะสำหรับคนที่ มีกรณีคนเก่า แต่คุณไม่ได้แบบทำร้ายซึ่งกันและกันนะ ในความสัมพันธ์นะ มีโอกาสได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะต้องรอเวลา อืม ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้เลยนะ อยู่ในช่วงของการรอคอยเวลา แต่คนคนนี้เขารักคุณ เขาคิดในเรื่องของการที่จะเดินทางมาเจอคุณนะคะ การวางแผนชีวิต การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น เหมือนเขาพยายามทุ่มเทอะไรบางอย่าง ที่จะทำในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะ ชาววันเสาร์ แต่คนคนนี้เขาตกหลุมรักคุณเนาะ เป็นอารมณ์ที่แบบ ถูกชะตาต้องใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าเจอกัน แบบตัวเป็นๆก็ตามเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนคนนี้ ขึ้นไพ่เดอะซัน คุณคือความสุข คุณคือแสงสว่างนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เป็นแสงสว่างในชีวิตเขา ถ้าเกิดชีวิตเขาเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตเนี่ย แล้วคุณเข้าไปเนี่ย เหมือนกับ โอ้โห คุณเป็นความสดใส คุณเป็นโลกใหม่ๆของเขาอะไรประมาณนี้เลยนะคะ หรือตัวเขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมา คุณเป็นพลังงาน เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเขามากๆเลยนะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันหรือมีความแตกต่างกันมากนะคะ เขาคนนี้บอกเลยว่า ไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ คุณ คือที่สุดของเขา คุณคือความรักที่เขาปรารถนา เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ครอบครองคุณ แล้วก็ เอ่อ จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยสมหวังให้ได้นะคะ เขาอยากจะพิชิตความสัมพันธ์นี้ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ นะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะ หรือว่าเกี่ยวกับ ด้านการตัดสินรักษาความยุติธรรมนะคะ มีพลังงานของชาววันศุกร์ ชาววันจันทร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็คนวันพุธวันอาทิตย์นะ อ่า เขาจริงจังกับคุณมากๆ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะยากแค่ไหนนะ นกมองว่าคนคนนี้ ไม่ได้ย่อท้อกับความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน ขอดูค่ะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะ ชาววันเสาร์ เดี๋ยวนกขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะ โอเคมาต่อกันเลย คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างชาววันเสาร์ ความรู้สึกของคุณค่ะ ที่มีต่อเขา อืม judgment คุณอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะ อืม คุณก็เหมือนกับ คุณรู้สึกได้ว่าเขาจริงใจกับคุณน่ะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ คุณพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ คุณรู้สึกว่าเขาก็ใช่ อ่า ความสัมพันธ์นี้มี มีคุณค่าต่อใจคุณนะคะ อืม ขึ้นห้าดาบ สี่เหรียญ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ย เหมือนชาววันเสาร์เองอะ ถ้าเขากลับมาเขาไม่ชัดเจน ไม่เปิดเผยนะคะ คุณอาจจะไม่เปิดใจให้กับเขานะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ เคยห่างหายกันไปนะคะ ถอดใจด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งๆที่ยังรักกันเนี่ย นกมองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอ แล้วก็ยังไม่มีใครนะคะ ที่จะมาสำคัญแล้วก็พิเศษกับคุณ เท่าคนคนนี้อีกแล้วอะนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้เป็น เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้คือ คนที่คุณรู้สึกอยากที่จะรักเขานะคะ อืม เขาเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกคุณนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะดูยาก แต่เขาทำให้คุณน่ะอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ผ่านการยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ มาดูค่ะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ชาววันเสาร์คนคนนี้อ่า The Empress เขารักคุณอยู่แล้วว่าคุณคือ คนในดวงใจของเขาเป็นที่รักของเขาอะ อืมเขา เขารู้สึกพึงพอใจคุณมากเขา เขาภูมิใจในตัวคุณเขาให้เกียรติคุณมากเขารักมากเลยนะคะขึ้นไพ่สองใบเนี้ย คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะแต่เป็นความต่างที่ รู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วก็เข้ากันได้ดีนะ อืมนกมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดื้ออยู่เหมือนกันนะแต่เขายอมคุณนะถ้าคุณไปสังเกตดีๆว่าตัวตนของเขาลักษณะของเขาอะเป็นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเป็นคนที่ดื้อ มีความเป็นผู้นำนะคะเหมือนไพ่ใบนี้ก็คือสิงโตใช่ไหมมีความเป็น เจ้าป่ามีความเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคุณเนี่ยเขาจะ นุ่มนวลเขาจะยอมเขาจะ คือเขารักคุณเนี่ยนะเขาก็เลยยอมนะเขาอาจจะแบบลดอีโก้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะอืมเหมือนคุณน่ะเป็นคนที่กุมหัวใจเขาได้นะคะเอ่อประมาณเลยขึ้นพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะหรือคนที่มีความแตกต่างกันในทุกๆด้านก็ได้ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอยหรือว่าอยู่ห่างไกลกันได้นะสิ่งที่เขาจะทำที่นกเห็นก็คือ เขารักคุณมาก เขาอยากเจอคุณอยากมีเวลาดีๆร่วมกัน คืออาจจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาได้อยู่เคียงข้างกันก็ได้นะคือตัวเขาเนี่ยถ้าดูจากพลังงาน เขาไม่อยากห่างจากคุณเลย ถ้าคุณอยู่ไกลกันก็คงหาวิธีการที่จะทำให้คุณและเขาอะได้อยู่ใกล้กันอะไม่ต้องห่างกันไปไหนอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าการที่ได้อยู่ใกล้คุณคือความสุขของเขานะ มาดูกันค่ะว่า ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะชาววันเสาร์ขึ้นแปดดาบนะ หกเหรียญ เดทต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านการรักษาเยียวยานะคะ ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงก็ได้คนเก่าๆที่จบไปแล้วเนี่ย อ่านะ บางคนนี่คือถ้าจบกันไปแบบไม่ได้ดีนักหรือเขาทำร้ายคุณแบบหนักๆเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่า ต่อให้ชาววันเสาร์นะคะยังไม่เจอคนที่ถูกใจคุณก็จะไม่นะคะจะไม่เอาความสัมพันธ์เก่านะสำหรับคนที่เข้ามาที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ทำให้คุณแบบเจ็บหนักในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะไม่เปิดโอกาสให้กับคนคนนี้แล้วนะคะเนาะอืม คุณจะให้โอกาสคนใหม่ๆค่ะ อืม นะ ขึ้นไพ่หนึ่งไม้ คนใหม่ๆ บางท่านบางคนมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาพร้อมกันนะคะ ชาววันเสาร์นก นกว่าพลังงานของคุณมาทางคนใหม่มากกว่านะ คนเก่าๆนี่อาจจะไม่นะ อืม เพราะว่าพลังงานเก่าที่ขึ้นมา ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ทำร้ายจิตใจคุณมาก หรือรู้สึกว่าเป็น เป็นพิษกับใจคุณมากเลย แต่ในกรณีที่ยังรักอย่างที่บอกไปก็คงมีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย เขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็หวงแหน หวงแหนแล้วก็คลั่งไคล้คุณมาก คนคนนี้จะ จะหลงไหลคุณจะคลั่งรักคุณหนักมาก บอกเลยคนคนนี้คืออาจจะมา อาจจะมาเจอคุณเร็วกว่าที่นัดหมายกันไว้ได้ด้วยนะ อย่างบางคนเนี่ยนัดกันจะเจอกันปีหน้าหรือว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดด้วยนะคะ เพราะว่า คือมัน มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ จากคุณนะคะ ที่ ที่ดึงดูดเขามาทำให้เขาอยากจะมาเร็ว นะ เอ่อ เป็นอารมณ์แบบคลั่งรักนะคะ อยากเจอ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย หวงแหนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาววันเสาร์บ้าง อ่า คุณจะ คุณจะมีคนรักแล้วนะคะ สำหรับคนโสด ถ้าคุณโสดมานาน คุณจะไม่โสด คุณจะมีคนเข้ามารักนะ แล้วก็จะเป็นความรักที่โรแมนติก ที่เขาอ่อนโยนกับคุณ ที่เขาใส่ใจคุณ ที่เขารักคุณแค่คนเดียวอะ อืม เป็นความรักที่ น่าจะไม่ห่างกันไปไหนอะ ตัวติดกันนะคะ ประมาณนั้นเลยอะ อ่า ขึ้นไพ่ The World นะคะ เดี๋ยวนกขอปิดไว้ก่อน The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรือรักแท้คนที่ใช่ของคุณกำลังจะมาแล้วนะ คนที่ดีต่อใจคุณ อ่า หนึ่งดาบ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความรัก คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ เนื้อคู่ของคุณอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ก็เป็น ผู้ชนะนะคะ อ่า ผู้ชนะก็คือคุณอาจจะนั่นแหละ ได้รับชัยชนะ ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ ส่งใครสักคนเข้ามาใน ชีวิตของคุณแล้วนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้มีอุปสรรคหรือมีความยากลำบากแค่ไหนนะคะ ขึ้นหนึ่งดาบเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะ คนของคุณเขาจะรักคุณมาก แล้วก็จะ จะภูมิใจในตัวคุณมากๆ เขาน่าจะเป็นคนที่ เป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแบบมีเสน่ห์ มากๆ คุณจะเจอกับคนรักที่ อาจจะเป็นหนุ่มแซ่บสาวแซ่บได้ด้วยนะคะอ่าถ้าคุณชอบประมาณนี้นะ คุณจะได้เจอกับความรักที่ ที่ตรงใจคุณ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ชาววันเสาร์ทุกท่าน ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับรักแท้กันทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ